สวัสดีครับผม มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกับคนเมืองศรีคือเก่าคือเดิม มื้อนี้มาขึ้นหัวข้อที่ว่าทุกสิ่งอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทำ เว้าเรื่องการกระทำของบุคคล ซึ่งอุปนิสัยของคน มีมุมมองที่แตกต่างกัน มีแนวทางที่แตกต่างกัน อยู่ที่ความคิดของแต่ละคน สิมีแนวคิดในด้านบวกหรือลบเท่านั้นเอง อย่างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นเด็กน้อย เป็นผู้ที่มีความคิดในเชิงบวกหลายกว่าเชิงลบ ในเฟซบ่เคยโพสต์ตัดพ้อ มีแต่โพสต์ให้กำลังใจตัวเอง รวมถึงให้กำลังใจคนอื่นๆ ถึงแม้คนอื่นๆสิมีอายุหลายกว่าก็ตาม แต่ความอดทนทางด้านสภาวะของจิตใจ สิบ่สู้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ซึ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนับว่าเป็นเด็กน้อยที่มีหัวใจแกร่ง เป็นยอดนักสู้ จั่งได้รับรางวัลหลายๆ รางวัล ดังที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เห็น สำหรับอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของเรื่องดราม่าต่างๆ อย่างมื้อวาน ดราม่าของยูโรที่มาเล่นกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ซึ่งธรรมดาเด็กน้อยอย่างยูโรเพิ่งเข้ามาในวงการ เมื่อเจอกระแส เจอแรงกดดัน กะฮ้องไห้ กะมีความน้อยอกน้อยใจ ซึ่งประสบการณ์เหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปแล้ว เพราะหยัง เพราะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีคุณธรรมสูง มีบารมีสูง มีความเก่ง มีความกล้า เผชิญกับอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต รางวัลที่ได้รับล้วนแต่เป็นเกียรติของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นเกียรติของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นเกียรติให้พ่อๆ แม่ๆ FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ชื่นอกชื่นใจ สมกับได้ติดตาม สมกับความฮักความแพง ที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ยกย่องสรรเสริญ เบิ่งแยง สำหรับประเด็นผู้คนที่มาดราม่า ในมุมมองของคนเมืองศรี ประเด็นเหล่านี้ พวกเหล่านี้ บ่มีคุณค่า บ่เห็นความสำคัญ บ่เห็นคุณค่าของเจ้าของเองด้วยซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเอง การที่หมู่เฮาเจ้าข้อย ได้มาสนับสนุนคนดีอย่างอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นับว่าเฮาได้มาเบิ่งมาแยงถูกคน มีรางวัลการันตีสำหรับคนที่ดราม่า มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ บ่ได้ให้ความสำคัญตรงนั้น มันเป็นเรื่องที่เขาบ่ให้ความสำคัญ เขาบ่ให้ความเยินยอสำหรับพวกที่ก่อประเด็น พวกที่สร้างแต่ประเด็นทางด้านลบ มีรางวัลเกียรติคุณให้บ่ครับ คนที่มักสร้างพลังลบ เว้าพื้นคนอื่นจั่งซั้นจั่งซี้ เอาคนอื่นไปเว้าเปรียบจั่งซั้นจั่งซี้ บ่มีสำนักงานไหนมอบถ้วยรางวัลให้ รางวัลที่เฮาได้เห็นมีแต่รางวัลแห่งคุณงามความดี รางวัลลูกกตัญญู รางวัล คือมีแต่รางวัลที่ยกย่องเชิดชู แต่สำหรับพวกที่สร้างประเด็นดราม่า พวกที่เอิ้นว่า บ่มีแนวคิดในทางด้านบวก มีแต่คนเขาสาปแช่ง มีแต่เฮ็ดให้เจ้าของชีวิตตกต่ำ อย่างหลายหลายช่อง ที่เคยเบิ่งผ่านๆ ที่ผ่านมาเด้พี่น้อง ที่เอาเรื่องอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เอาเรื่องวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาเรื่องของบอสโจนี่ล่ะ เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ไปเว้าว่าซั่นน่ะ ไปเว้าในเชิงลบ มีหลายช่องของยูทูบที่เห็นผ่านๆ มานะพี่น้อง แต่ตอนนี้ ช่องเหล่านั้นละส่ำละสาย จับกลุ่มกันเว้า ไปๆ มาๆ กัดกันเองบาดนี้ นั่นล่ะเป็นพลังของสิ่งที่บ่ดี ที่เจ้าของก่อขึ้น คนเมืองศรีเลยได้ยกว่า ทุกสิ่งอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทำ ถ้าเฮาคิดดี ทำดี พูดดี สิ่งดีๆ มันก็ตามมา คือจั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง คิดแต่แนวดีๆ สร้างแต่แนวดีๆ พัฒนาการ หาสิ่งที่ดีๆ มาให้ต่อแฟนคลับ FC สิ่งเหล่านี้มันก็กลับคืนมาหาอีหล่าน้อยดังปัจจุบัน สำหรับ EP นี้ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้ โชคดีมีชัย อยู่ดีมีสุข สมบูรณ์พูนสุข สวัสดีครับผม